Xin chào นะครับ วันนี้วันที่สามนะครับของทริปนะครับดานังนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็ตื่นเช้าตื่นแต่เช้าเลย ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ เราคาดว่าเนี่ยเราจะไม่เจอคนเยอะ แต่ว่าก็ยังเจอมวลมหาประชาชนอยู่นะครับ ก็น่าจะส่วนใหญ่ก็น่าเป็นกลุ่มทัวร์ที่พักอยู่ข้างบนนั่นแหละ นะครับ ก็ โอเค ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังน้อยกว่านะครับยังน้อยกว่าตอนที่เวลามาปกติ มา survey ตอนช่วงเย็นละ ก็ถ้าใครพักที่นี่แนะนำว่าให้มาตอนช่วงเย็นๆประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก่อนที่ก่อนช่วงดวงใกล้ๆดวงอาทิตย์ตกนะครับ ตอนนั้นคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่อีกอีกเวลาหนึ่งที่แนะนำถ้าเกิดคนที่มาพักที่นี่หกโมงเช้านะครับ ตรงนั้นเนี่ยน่าจะไม่ไม่ไม่น่ามีคนคนอาจจะยังไม่ตื่น สวนเลอจาแดงการ์เด้นนะครับ ก็ เราเดินเลยนะครับมาจากตัวของ Golden Bridge นะครับมาอีกนิดนึง นะครับ ก็จะเจอสวนนี้นะครับ ก็ถือว่า มาเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบดอกไม้สำหรับคนที่ชอบแบบโพสต์ภาพอยู่ในสวนคล้ายๆสวนของฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกระเช้านะครับที่สูงและยาวที่สุดในโลกนะครับกำลังลงไปที่เมืองดานังนะอากาศเนี่ยก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ฤดูตอนที่เรามาก็ถือว่าทำดีแล้วนะครับ คือฟ้าเปิด เราสามารถที่จะถ่ายรูปได้ชัดเจนและก็เคลียร์นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะลงไปที่ เมืองดานังไปเที่ยวดานังนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็เราจะพาไปกินอะไรนะครับ มีร้านอาหารฮาลาลอะไรเพิ่มเติมจาก ที่เราพาไปกินอีกไหม เดี๋ยว รอไปชมกันที่ดานังครับ ตอนนี้เราก็ลง จากเขานะครับบานาฮิลนะครับมาถึงดานังแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะครับ กะหลิมนะครับ restaurant ไม่ใช่นะครับการิมนะครับการิม restaurant ซึ่งเป็นอาหารเป็นอาหารฟิวชั่นนะครับไม่ใช่ฟิวชั่นหรอกเป็นอาหารมาเลเป็นหลัก แล้วก็จะมีแบบอาหารเวียดนามอยู่ด้วยนะครับ บางเมนูนะครับอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเสิร์ฟคนมาเลที่มาเที่ยวที่เวียดนามนั่นแหละนะครับวันนี้เราสั่งมาสองเมนูนะครับก็จะเป็น เฝอนะครับอันนี้คือเฝอนะครับเฝอเนื้อนะครับเฝอเนื้อ นะครับแล้วก็จะเป็นอาหารสไตล์มาเลนะครับก็จะเป็นตัวหมี่ฮุนโกเร็งนะครับเดี๋ยวจะขอลองชิมเฝอชิมน้ำเฝอสักเล็กน้อยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ร้อนนะคะ มันก็อร่อย
โอเคมันก็จืดๆคือไม่ได้จืดแบบจืดสนิทอะแต่จืดแบบ มีรสชาติแล้วก็ให้ไอตัวนี้มาเป็นตัวซอสนะครับก็แล้วแต่ใครจะปรุงส่วนเนี่ยผม ในฐานะผู้เชี่ยวชาญอาหารมาเลย์ขอชิม
นี่
มีหุ่น
ว่าเหมือนเลยคล้าย
ว่าที่มาเลรสชาติจัดจ้านกว่าที่นี่คือเขาอาจจะ
แป๊บนึงนะมาเลยคือจัดกว่าเหรอ
ใช่จะจัดกว่าที่นี่คือที่นี่เหมือนแบบน่าจะติดอาหารที่คนที่นี่เขากินกันนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับสำหรับที่นี่เนี่ยมันมีอาหารเมนูหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยเป็นเซตอะไรก็มี
มีหม้อไฟด้วย
หม้อไฟก็มีตามสั่งก็มีแต่ว่าหม้อไฟเนี่ยคือรอนานมันก็เราไม่อยากรอหิวแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะ พาไป รีวิวที่คาเฟ่ที่ดานังกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่ร้านคองคาเฟ่นะครับก็เป็นคาเฟ่ที่เรียกว่าเป็นคาเฟ่ที่ popular นะครับชื่อดังมากที่คือที่นี่เนี่ยคือลักษณะการ ตกแต่งของร้านเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเวียดนามในสมัยยุคสงครามนะครับแล้วก็คนพนักงานเสิร์ฟนะครับของร้านเนี่ยก็จะแต่งใส่เสื้อสีเขียวทั้งหมดนะครับเหมือนทหารเวียดนามนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราตามหาตั้งแต่วันแรกนะครับ เป็น กาแฟ มะพร้าวนะครับ coconut coffee นะครับซึ่งเป็นกาแฟที่ขึ้นชื่อที่เวียดนามเขาบอกว่ามาใครมาเวียดนามเนี่ยก็ต้องมากินเมนูนี้อร่อยมากเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า อืม ต้องบอกว่าอร่อยอร่อยมากครับจริง คือต้องลองชิมเลยแหละ ใครมาเนี่ยต้อง สั่งเมนูนี้ถ้าเกิดเป็นกาแฟนะแต่ว่าร้านนี้ก็จะมีแบบ coconut โกโก้ coconut ช็อกโกแลตด้วยนะครับก็ สามารถที่จะ ถ้าใครไปกินกาแฟก็สามารถจะลองได้นะครับแต่ว่าร้านเนี่ยก็จะไม่มีขนมเค้กนะครับก็จะมีเพียงแค่แบบพวกกาแฟอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวขอตัวไป พักผ่อนนะครับกินกาแฟก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดนะครับที่ตรงเมืองดานังแล้วนะครับหาดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหาดที่กว้างและก็ยาวมากนะครับค่อนข้างที่จะแบบมีอาณาบริเวณเนี่ยค่อนข้างยาวแต่ว่าสิ่งที่มัน เรา Amazing อยู่อย่างหนึ่งคือเขาแทบจะไม่มีโรงแรมนะครับที่ตั้งอยู่ริมหาดเลย แทบจะไม่มีเลยนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกร้านอาหารแล้วก็จะเป็นแบบพวกแบบร้านบาร์อะไรต่างๆ แล้วก็อีก activity นะครับทางทะเลเนี่ยถ้าเราเทียบกับที่พัทยาหรือที่ภูเก็ตอะไรเนี่ยมันจะมีพวก banana boat พวกเจ็ตสกีหรือพวก parachute ต่างๆ ที่นี่ไม่เห็นนะครับไม่เห็นแบบไม่เหมาะกับการเล่นอะไรเงี้ยแต่ surf ก็ไม่มีนะถึงแม้แบบพอขึ้นแล้วแต่อาจจะเป็นคลื่นที่แบบไม่เหมาะสำหรับการเล่น surf ซึ่งตรงเนี้ยใครที่แบบว่า ลุกล้ำอาณาเขตห้ามเล่นน้ำเนี่ยเขาก็จะมีแบบเอ่อมีพนักงานมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเตือนคอยเป่าเตือนนะครับมีเขาเรียกว่า lifeguard นะครับเอ่อ Baywatch ที่คอยดูอยู่นะครับก็จะมีส่วนใหญ่จะมีเล่นว่าวแต่ว่าคนเยอะมากเยอะมากจริงแต่ว่ามันไม่ได้ดูแบบเยอะจนแน่นอึดอัดเลยเพราะว่าแบบหาดเขาแบบกว้างใหญ่ก็ถือว่าแบบมาตอนเย็นๆนั่ง ชมวิวทำ activity นะครับ ถ่ายรูปถือว่าสวยเลยนะครับ หลังจากที่ ร้อนๆนะครับอยู่ริมทะเลนะครับเราก็จะขอมาหลบร้อนนะครับกันที่คาเฟ่เจลาโต้นะครับอันนี้เป็นคาเฟ่เจลาโต้ ของเวียดนามเป็นไอศครีม homemade นะครับทางร้านเขาบอกไว้ว่าอย่างนั้นนะครับไอศครีมเนี่ยเขาก็มีอยู่หลายแบบนะครับเมื่อกี้เราถามเขาแล้วนะครับว่าตัว recommend ของเขานี่คืออะไรเขาก็บอกว่าเป็นตัว coconut อีกแล้วเดี๋ยวก็ยังไงได้ล่ะเขาบอกมาอย่างนี้เราก็สั่ง coconut มาแล้วก็อย่างนึงคือ crème brûlée นะครับเดี๋ยวจะ มาลองดูกันว่า อร่อยหรือเปล่านะครับ มาแล้วนะครับเมนูที่เราสั่งนะครับก็เป็น crème brûlée แล้วก็ตัวไอศครีม homemade นะครับ coconut แล้วก็อันนี้เป็นชาพีชเดี๋ยวขอลองชิมชาก่อนแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ่ะดีสดชื่นเลยร้อนๆมาเนี่ยกินมาแบบ โอเคเลย นะครับแล้วก็ไอศครีม ไอศครีมโอเคก็โอเคนะไม่หวานมากไม่แบบ คือไม่ได้กลิ่นมะพร้าวเหมือนบ้านเราอะถ้าเกิดไอศกรีมมะพร้าวเราแบบจะรู้เลยว่ามันจะเป็นรสชาติเป็นไงแต่นี่คือจะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง ต่อไปมาที่ crème brûlée นะครับ คือที่เนี้ย ทุกอย่างเนี่ยของเขาจะไม่ ติดหวาน จัดจนเกินไป crème brûlée ก็ไม่หวานจนแสบคอ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขอแนะนำเลยนะครับให้ มาทานร้านบุเลวานะครับที่ดานัง ก็ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ตัว Golden Dragon Bridge นะครับหรือว่าสะพานมังกรนะครับของที่ดานังนะครับซึ่งเป็นจุดนะครับแลนด์มาร์คนะครับอีกแห่งหนึ่งของดานังคือหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปเดินตลาดกลางคืนกันดูว่าตลาดกลางคืนเขามีอะไรก็มาถ่ายบรรยากาศบริเวณนี้ต้องบอกว่าบริเวณนี้คือ ถ้าถ้าอากาศไม่ร้อนนะถ้าไม่ร้อนอบอ้าวนะหน้าแบบมาเดินเล่นมาแบบ มาวิ่งมาออกกำลังกายหรือว่าแบบมานั่งกินลมชมวิวริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอเคเลยนะครับแต่ว่าตอนตอนเนี้ยเรามาอยู่ในตอนช่วงกลางคืนแล้วอากาศก็ไม่ร้อนแล้วก็แต่ว่าลมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่ามีลมมีอะไรเงี้ยดีกว่าอันนี้คือเดี๋ยวจะให้ดูไอ้คล้ายๆถ้ามองเห็นเนี่ยตรงนี้ไม่รู้กล้องแพนไปเห็นหรือเปล่านะครับเป็นคล้ายๆเมอร์ไลออนของที่สิงคโปร์นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวหัวมังกรแล้วหางเป็นปลานะครับก็เป็นอีก หนึ่ง จุดไม่รู้ว่าเขาสร้างเพื่อจะเลียนแบบเมอร์ไลออนหรือว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้จุดประสงค์ในการสร้างของเขา คือตั้งเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งก็ถือว่าสิ่งที่เขาทำแล้วก็ ความพยายามของเขาก็ประสบความสำเร็จเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็เดินทางมาที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็บริเวณเนี่ยคือค่อนข้างที่จะสะอาดเลยแหละสะอาดแบบสะอาดเลยอะไม่มีขยะไม่มีอะไรแล้วเหมือนเขาจัดโซนดีไม่มีแบบ ร้านรถเข็นหรืออะไรเงี้ยมามาขายบริเวณนี้ร้านก็ให้ไปอยู่ในโซนของ night market นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดูว่า night market มีอะไรที่น่าสนใจแต่ว่า คนขับรถเราแนะนำนะครับบอกเดินเที่ยวได้แต่ว่า you อย่าไปซื้ออะไรตรงนั้นเพราะว่าของมันค่อนข้างแพงแล้วก็แบบคุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไปกินร้านอาหารก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็เชื่อไปแล้วแหละเพราะว่าเขาแนะนำมาคนท้องถิ่นแนะนำมาโอเคตามมาเลยครับ follow me โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าพวกของใช้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีแบบพวกแบบ ของอาหารแห้งของฝาก นะครับตัวของฝากเขาเนี่ยก็จะมีแบบเอ่อพวก ขนมขนมต่างๆนานา นะครับ เพียบเลย ถั่วก็มี นะครับให้ความรู้สึกคล้ายมาเดินแบบ ตลาดกิมหยงที่หาดใหญ่ นี่ก็จะเป็นแบบพวกอาหารแห้งนะครับ ถือว่าวันนี้คนยังไม่เยอะนะครับเดินได้ สบายอยู่ไม่แน่นมาก ต่อไปก็มาถึงโซนที่ เราลอยคอ เอ้ย รอคอยกันแล้วนะครับ ก็คือโซนอาหารนะครับ เริ่มต้นเนี่ยคือเราจะเห็นแบบ เพียบเลยพวกไอติมผัดนะครับ ไอติมทอดไอติมผัดเนี่ยคือเราจะเห็นกันแบบว่าค่อนข้างที่จะ หลายๆตลาดเลยของที่นี่ นี่ก็เป็นโซนปิ้งย่างบาร์บีคิว นะครับ มีที่ให้นั่ง กินนั่ง ด้วย
แป๊บนึงขอคำนวณก่อน
ตรงนี้นะครับเป็น ร้าน ปิ้งย่างบาร์บีคิวนะครับ เขาพูดไทยได้ด้วย เขาก็เสนอให้เราว่าให้เรากินบาร์บีคิวไหมเป็นเซตเป็นเซตต่างๆ
ที่นี่สี่ร้อยสามสิบเอ็ดบาท
เป็น เป็น hot pot มันเหมือนเป็น อ่ะร้านนี้เหมือนเป็นแบบร้าน หอยนะครับ มีหอย ต่างๆนานามากมายอ่ะขายของแล้วมีหอยทากหอยทากหิน
ตามมาถึงนี่เลยข้าวไก่เนี่ยข้าวไก่
จองหอย
จองไข่ไก่หอยทากหิน หอยทากกลัวมากข้าวไก่
เป็ด ไข่กับฉันด้วย หอยทากที่ประสบความสำเร็จก็มี
หอยทากที่ประสบความสำเร็จ
เขา สุดยอดเลย
ช่วยด้วย
คือแบบเข้าใจแบบความอยากจะแปลของเขาอ่ะอาจจะเอาภาษาเขามาแปลใน Google อะไรเงี้ย ครับก็เมื่อสักครู่นี้เกือบที่จะหลงคารมนะครับของแม่ค้าที่ในตลาด night market แต่ว่าเราก็โอเคเราเชื่อคำท้องคนท้องถิ่น บอกว่ามาที่ร้านอาหารร้านนี้ดีกว่า ก็จาก night market เนี่ยก็เดินมาตรงนี้เนี่ยประมาณ ห้า นาทีก็ถึงละนิดเดียวไม่ไกลนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวเราจะลองมาเดินมาดูก่อนว่าร้านเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็มีเมนูอะไรราคาอะไรประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับซึ่งเรามาดูแล้วเนี่ยคือเขาจะให้เรามาเลือกของเองเลยเขาจะมีราคากำหนดอยู่ว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นกั้งแต่ว่าสิ่งที่เรา สั่งไปก็คือเป็น lobster นะครับเป็นตัวซาชิมิ lobster อันนี้ นะครับเป็นไซส์เล็กนะครับก็ตัวหนึ่งก็ประมาณแบบ ครึ่งโล นะครับแล้วก็ หลังจากแล้วเราก็ไปสั่งตัวอันนี้คือจะมีแบบหลายไซส์เลย นี่ไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวอยากจะให้ท่านผู้ชมดูตัวอลาสก้า นี่ lobster อลาสก้าตัวใหญ่มาก
รัสกันมาลามิว
Alaskan Malamute นะครับ คือมันจะความต่างมันคือจะตรงกล้ามครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบเมนูหอยซึ่งเราเนี่ยอันนี้คือเป็นหอยที่เขา recommend มา ให้เราสั่งนะครับนี่คือหอยเลยแล้วแต่เลยว่าแบบเออว่าเราจะเอาหอยอะไรมาสั่งอะไร มาทำเมนูอะไรแบบไหนแต่เราทำสั่งเป็นหอยต้มตะไคร้แล้วก็จะมีบางอย่างมันไม่มีอยู่ในนี้นะครับพวกเช่นพวกหอยนางรมพวกปลาหมึกนะครับตัวนี้เขาจะอยู่ในครัวอันนี้ก็จะเป็นแบบปลาต่างๆแล้วก็จะเป็นหอยเป็นปู นะครับ ก็ถือว่าตอนเนี้ยคือ สภาพโดยรวมเนี่ยผ่านแต่หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามา ชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไง มาแล้วนะครับ เมนูที่เราสั่งนะครับ อันนี้เป็นตัวหอยนางรมก็ถือว่า ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มาก นะครับ กับราคาเมื่อเทียบกับราคาที่เขา offer มานะครับ ราคาร้อยกว่าตีเป็นเงินไทยก็ร้อยกว่าบาทไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นหอยนะครับ หอยต้มตะไคร้นี่หอยต้องบอกว่าตัวใหญ่มาก เดี๋ยวดูว่าจะมีแต่เปลือกหรือเปล่า อ่ะเนื้อเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมรสชาติว่าเหมือนหอยต้มตะไคร้บ้านเราหรือเปล่า แล้วก็ มีน้ำจิ้มมีหลายอย่างมากนะครับ ก็จะมา ดูว่าอันไหนอร่อย แล้วจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ มาแล้วครับซาซิมิ lobster นะครับ ก็ถือว่าโอเคผ่านอยู่ อันนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยตกราคาประมาณล้านกว่าก็น่าจะเป็น ล้านนิดๆก็
พันสี่
ประมาณพันพันสี่
เมื่อกี้คือราคาหนึ่งพันสี่ร้อยกว่าบาท
อ่าพัน หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าโอเค เพราะได้ทั้ง lobster ได้ทั้งหอยนางรมเจ็ดตัว แล้วก็ตัวหอยต้มตะไคร้ก็เดี๋ยววันนี้
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล ตอนนี้ก็ขอไปกินแล้วก็ขออนุญาตนะครับ ทุกท่านไป enjoy กับการกินก่อน แล้วเดี๋ยว หลังจากนี้เราจะพาไปไหนต่อในทริปของเวียดนาม แล้วเดี๋ยวพบกัน Xin chào นะครับทุกคนตอนนี้นะครับวันสุดท้ายนะครับของทริปดานังเวียดนามนะครับ ตอนนี้หลังจากได้ทานข้าวเช้าเสร็จนะครับ ผมก็มาที่ร้านกาแฟนะครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่อง ซึ่งต้องบอกว่า ร้านนี้เนี่ยคือบรรยากาศดีมากนะครับร่มรื่นนะครับ feel like แบบเป็น homey coffee นะครับสไตล์แบบว่าเเขา mix and match ระหว่างเกาหลีกับเวียดนามเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ ชมบรรยากาศในร้านนะครับ แล้วดูว่า เราจะสั่งอะไรมากินในเช้าวันนี้นะครับ เป็นโซนด้านด้านนอกนะครับ ทุกคนร่มรื่นมากนะครับ ต้นไม้แล้วก็การจัดแต่งร้านนี่คือค่อนข้างที่จะสวยงาม แต่ว่า ถ้าอากาศดีนะครับลมเย็นกว่านี้นี่น่านั่งมากข้างนอกเนี่ย แต่ว่าวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนเหมือนเดิม เขาก็มีโซนห้องแอร์ข้างในเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ โซนด้านในนะครับ อาจจะไม่สวยงามเท่าด้านนอกมีการขายจิวเวลรี่ด้วย แต่ว่าต้องบอกว่าแอร์นี่ เย็นฉ่ำๆเลย และนี่เป็นเมนูที่ เราสั่งเขาก็มาเสิร์ฟให้แล้วนะครับ เมนูเป็นชามะม่วงและ กาแฟ coconut สนนราคานี่อยู่ที่แสนดองเท่านั้นนะครับ เมนูละห้าหมื่น ถือว่าถูกมาก เดี๋ยวจะลองชิม ครับก็เดี๋ยวจะมาชิมนะครับ เมนูสองเมนูที่เราสั่งมานี่จะเป็นชาส้มผสมมะม่วงนะครับ เอาชมชาก่อน อืมอร่อยสดชื่น
คนเลย
สดชื่นคนแล้วเมื่อกี้นะครับสดชื่นดี มีกลิ่นส้มผสมมะม่วงนะครับกินยำยามเช้า อันนี้นะครับเป็นกาแฟ มะพร้าวนะครับเขาแยกนะครับระหว่างกาแฟกับตัวมะพร้าวมาให้เราได้เทได้ราดเอง แล้วเดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับว่า จะอร่อยเหมือนกับร้านก่อนหน้านี้ที่เราเคยทานมาหรือเปล่า อืม ดีอร่อยดี นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับตัวกาแฟ มะพร้าวนะครับบ้านเราเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นจะเป็นตัวใหญ่เป็นพวกกาแฟส้มกาแฟ ยูสุอะไรอย่างนี้แต่มะพร้าวเนี่ยยังไม่เห็นก็โอเคถือว่า มาเวียดนามก็ต้องมาลองชิมกาแฟมะพร้าวแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ขอกินให้หมดก่อนแล้วเราจะไปกันที่สนามบินเพื่อจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะสรุปทริปเวียดนามดานังให้ฟังว่า เป็นยังไงบ้าง ควรมาเที่ยวมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็สวัสดีประเทศไทยนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะอัดคลิปปิดที่สนามบินดานังนะครับแต่ว่าเกิดปัญหาทำให้เราเสียเวลาแล้วก็ทำให้แบบว่าเสียความตั้งใจที่เราจะอัดคลิปปิดที่นู่นก็เลยมาใช้ที่นี่แทนนะครับก็สำหรับทริปนะครับดานังก็เดี๋ยวขอสรุปเป็นอย่างนี้หนึ่งเรื่องของการเดินทางคือตอนเนี้ยการเดินทางจาก เมืองไทยไปที่ดานังมีหลายสายการบินมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์เอเชียเวียดเจ็ตแล้วก็ทางบางกอกแอร์เวย์นะครับอันนี้คือแล้วแต่ ทุกคนเลยว่าจะเลือกสายการบินไหนสะดวกไหนราคาที่ราคาอะไรที่ถูกใจก็ลองดูโปรโมชั่นลองดูอะไรต่างๆนานาได้นะครับการเดินทางภายใน ดานังนะครับในดานังก็คือการเดินทางเราจะใช้ Grab เป็นหลักนะครับใช้ Grab เป็นหลักในการเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะครับในเมืองดานังนะครับแล้วก็การข้ามเมืองนะครับเราจะใช้แอป Klook นะครับใช้แอป Klook ซึ่งเราสามารถที่จะ Booking ล่วงหน้าเลยว่าเราจะ ใช้เวลานี้ ไปเวลานี้ ของเราเนี่ยคือ book สาม สาม flight สามทริปนะครับก็คือดานังไปฮอยอันฮอยอันมาบานาฮิลแล้วก็บานาฮิลกลับมาที่ ตัวดานังอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทาง Klook ก็จะมีราคาแล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆมาก็สามารถไปดูได้ที่ในแอป Klook นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเดินทางก็เรียกเรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็การกดแอป Grab เนี่ยคือรถเขาเนี่ยก็จะรอเลยคือแบบรอไม่นาน standby รอเลยแหละเอาง่ายๆดีกว่าแล้วก็รถค่อนข้างโอเคด้วยนะครับ คนขับสุภาพโอเคทุกอย่างก็ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของอาหารอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าสำหรับมุสลิมนะครับอาหารเนี่ยฮาลาลเนี่ย หาได้ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดเป็นอาหารฮาลาลที่เป็นของ local แล้วเวียดนามหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะ ทำให้การ enjoy กับอาหารท้องถิ่นอาหารเวียดนามเฝอหรือแหนมเนืองหรือปอเปี๊ยะอะไรที่เราอยากจะไปกินอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีตัวเลือกให้น้อยหน่อย แต่สำหรับ อาหารฮาลาลอินเดียหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมีหลายร้านอยู่เหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็คือลองค้นหาดูกันได้ หรือใครมีร้านอาหารอะไรแนะนำมา ก็มา คุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของร้านคาเฟ่ร้านกาแฟต้องบอกว่า ให้สองนิ้วเลย
ดีมาก
very good very good คือ
แนะนำจริงๆ
ใช่ กาแฟดีอร่อยกาแฟก็คือแนะนำกาแฟ Salt Coffee กับ Coconut Coffee อันเนี้ยคือเป็นตัว
Coconut Coffee
signature ของเขาเลย
อืม
คือใครที่เป็นใครกินกาแฟต้องไปลอง ส่วน
ใครไม่ทานกาแฟ
ก็เป็นพวกชาผลไม้นะ
ใช่อันนี้ดีจริง
เออ ชาผลไม้ดีนะกินพวกชาผลไม้ต่างๆ ลองดูหลายๆรสแล้วก็รวมถึงน้ำมะม่วง
อืม
อ่าน้ำมะม่วงไปจะเป็น mango smoothie หรือว่าแบบเป็นน้ำมะม่วงอะไรเงี้ยแต่แนะนำเป็นสมูทตี้จะอร่อยนะครับ ก็คนที่ชอบ กินชอบเป็น cafe hopping นะครับไปคือไปเวียดนามไปไปดานังไป hop คาเฟ่ก็โอเคก็ถือว่าโอเคคือแต่ละร้านเนี่ยมีสไตล์แตกต่างกันนะครับ แล้วก็การบริการของพนักงานเนี่ยก็ดีทุกๆร้านนะครับ ที่เราไปยังไม่เจอเหวี่ยงยังไม่เจออะไร นะครับ แล้วก็ เป็นที่พักนะครับที่พักก็จะเป็นเราพักสามคืนนะที่ฮอยอันที่
ที่พัก บานาฮิล
บานาฮิลแล้วก็ที่ตัวของดานังก็ถือว่าโอเคสำหรับที่ฮอยอันกับที่ดานังคือที่พักมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาไม่แพง สถานที่ท่องเที่ยวนะครับของถ้าเกิดใครชอบ feel แบบ ธรรมชาติ ไม่ใช่เชิงธรรมชาติเป็นแบบ feel แบบ slow life เมืองเก่าอะไรเงี้ยแต่เป็นเมืองเก่าที่คนเยอะนะแต่ว่าแบบมันดูค่อนข้างคือตอนกลางคืนกับตอนเช้าเนี่ย feel มันจะต่างกันมากเลย คือถ้าแบบ ตอนกลางคืนจะวุ่นวายหน่อยนะครับที่ฮอยอัน แต่ว่าตอนเช้าคือเราได้นอนพักฮอยอันแล้วก็เลยรู้ feel ในตอนเช้าตอนเช้าคือแบบจะค่อนข้าง slow life วิถีชีวิตคนมานั่งดื่มด่ำกินกาแฟปั่นจักรยานเล่นกันอะไรเงี้ยคือแบบ เออโอเคก็คือแนะนำเลยแหละว่าแบบมาก็ถ้ามีเวลาก็พักที่ฮอยอันก็โอเคนะครับได้ดื่มด่ำบรรยากาศเต็มที่ต่างกันแล้วก็กิจกรรมข้างบนเนี่ยคือต้องเรียกว่าคือแนะนำเลยว่าแบบคุณถ้ามาแล้วต้องควรจะต้องนอนพักข้างบนเลย เพราะว่า จะได้ไม่ต้องไปเบียดเสียดไปต้องไปแบบรอคิวนานในการเล่นเครื่องเล่นต่างๆ เราสามารถที่จะแบบ enjoy กี่รอบได้ได้ได้อย่างเต็มที่เลยก็เรียกว่ามาแล้วก็มาแล้วก็รวมถึงการไป Golden Beach ด้วยนะครับก็มาตอนเย็นหลังจากที่นักท่องเที่ยวลงไปแล้วก็จะได้วิวถ่ายรูปที่แบบไม่ติดคนอันนี้คือแนะนำนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือที่ดานังนะครับก็จะเป็นเมืองริมทะเลก็จะมี beach beach ก็ค่อนข้างที่จะกว้างอาจจะร้อนหน่อยนะครับเพราะด้วยความเป็น city เป็นความเป็นเมืองนะครับ แล้วก็คาเฟ่เยอะนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีทะเลแล้วก็มีถนน คนเดินตอนกลางคืนนะครับ
ก็พวกการชำระค่าใช้จ่ายที่ผูกบัตรเครดิตได้ผูกเลย
อืม
เพราะว่าเราเช็คได้
อืมใช่
เอ่อตัวเลขแน่นอนเรารู้เราเห็นยอดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยเรามีหลักฐานที่จะแบบ
อืม
ยื่นแล้วก็แบบว่าต่อรองเจรจากับเขาได้เนาะ
อืม อืม
ก็แนะนำมากๆนะคะสำหรับการเดินทางในเมืองค่อนข้างง่ายถ้าจะใช้ Grab
คือทุกๆอย่างถือว่าแบบอยู่ในค่อนข้างที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับ การเดินทางในครั้งนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปของ Memoria ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามว่าทริปหน้าเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกนะครับแล้วเดี๋ยว Follow me ตามกันมาในทริปต่อๆไปครับ